ไม่จบมหาวิทยาลัยป้าเป็นศิลานุยไม่ขออะไรมาเพียงแต่ไอ้กันมากมาเป็นแต่
เพ็ญศรียอดระบำนี่ก็เราเห็นผลงานเขาแล้วหลายๆงานที่ต้องไปแสดงด้วยกันเท่าที่ได้สัมผัสมาก็รู้สึกว่า เขาเป็นนักแสดงนักกลอนที่มีคุณค่าในวิธีการแสดงหน้าเวทีก็ล้วนแต่สดๆฉะนั้นคิดว่าถ้าจะพิจารณากันจริงๆเนี่ยผลงานที่เขาทำอยู่แล้วเนี่ยก็สมควรนะถ้าเราจะคัดเลือกเขาไว้เป็นศิลปินแห่งชาติ
โอ้ชีวิตสิมันงอแงเสียแล้วนะเพราะมา โนแก่เกินวัยแต่ต้องมาต้องไป กันลาวเศร้านะ
ไม่ว่าจะไปถามใครตรงไหนพอเอ่ยชื่อว่าเพ็ญศรียอดระบำคนจะรู้จักกันหมดเราเป็นโนราที่มีพรสวรรค์พิเศษหนึ่งเสียงดีถ้าได้กวางเสียงโนราเพ็ญศรีแล้วคนจะลุกรอเสียงกังวานมือพลังเสียงไฟรอวานและที่สำคัญเป็นปราชญ์ชาวบ้านร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะการขับร้อนทำนองโนราหน้าเวทีผมดูทุกครั้งผมไม่เคยเห็นว่าโนราเพ็ญศรีจะเขียนและออกไปถึงงานก็จะใช้ปัญญาสดๆก็เรียกว่าดนทวนสด อันนี้ห้านะโนราเพ็ญศรีสามารถที่จะลอยบทกลอนออกมาตามเหตุการณ์ในที่นั้นๆไม่ว่าจะแสดงในวัดไหนวัดชื่อไรชาวบ้านชื่อไรค่อยมาเลยกี่คนหน้าโรงมีแม่ยกใครบ้างตรงนี้โนราเพ็ญศรีจะไม่ใช่คำเขียนเลยจะว่าสดๆแล้วเข้ากับเหตุการณ์จะนั้นเขาจะเห็นว่าการที่จะเป็นศิลปินแห่งชาติมันจะต้องเชี่ยวชาญเหมือนอย่างโนราเพ็ญศรีที่เป็นรุ่นปัจจุบันนี้
แล้วโมโนเราประจำว่าซ้ำกันบ่อยจึงมาถ้อยคุณค่าเสียแล้วและโนราเรา โลกจะเดินไปข้างหน้าแต่มาลาลังก็มีหวังต้องดับนอนหน้าทับขึ้นเน่ากันแลนะแม่นะ
โนราเป็นที่เป็นคนที่เคยรวมการแสดงกันมาหลายครั้งหลายหนในความคิดของผมมันผมมีความรู้สึกว่าโนราเป็นที่เป็นโนราที่สมบูรณ์แบบมากในด้านการร่ายรำในแบบแผนโบราณการรักษาแบบอย่างของมโนราได้อย่างสมบูรณ์ผมเองก็เคยได้เอาเรียกแบบว่าครูปักหลักจำกลอนของโนราเป็นที่ที่ศิลปินจัดรุ่งเข้าใจกันของเนื่องจากนั้นการได้สอนศิษย์ซึ่งได้มีความรู้ในทางนี้มากมายไม่ว่าศิษย์ในระดับของลูกหลานประชาชนหรือในระดับสถาบันต่างๆท่านก็ได้ทำให้ถูกแบบเพราะฉะนั้นโดยความคิดส่วนตัวของผมนี่ผมเป็นด้วยในความสามารถและผลงานของท่านที่ปรากฏมาควรจะได้รับการเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติอีกขณะหนึ่ง
เสียงไหลบอกว่าโนเป็นเสียง รำกันป้าคนเพราะโนรายังจนเป็นคนไม่มาตันแม่นะ
ผมคนเลี้ยงที่จริงดีกับเป็นสียอดระบำ เพราะผมได้เห็นมานานแล้วสมควรแต่ที่จะยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติได้ตั้งใจก็ผมโชคประเทศไหนได้เราไม่อายคนได้เห็นโนราเป็นสีลำหรือว่ากลอนสดผมก็ชอบมากเพราะว่าโนราปัจจุบันนี้จะเป็นกลอนสดแบบนี้สาหาดูยากแหละเพราะฉะนั้นผมก็นึกจะสนับสนุนให้โนราเป็นสีให้หายได้เป็นศิลปินแห่งชาติเพื่อเป็นแนวทางที่จะให้โนราข้างหลังได้ดูเป็นตัวอย่างว่าโนราแบบนี้แหละสมควรที่จะได้ยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติ
หลายคนที่แบบว่าพูดถึงว่าตั๊กแตนเล่นเอ่อคอนเสิร์ตหน้าเวทีทำไมถึงแหล่งตายได้ทำไมถึงเอ่อร้องมโนราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มีครูบาอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งนะคะซึ่งแตนให้ความเคารพนับถือมากๆแล้วก็แตนก็เรียนรู้ วิชาการร้องมโนรามาจากท่านบ้างแล้วก็ท่านเป็นคนเขียนเนื้อกลอนกลอนนั้นให้กับแตนด้วยนะคะก็คือแม่มโนราเพ็ญศรียอดระบำนะคะก็ถือว่าเป็นครูที่สอนให้แตนรู้จักสำเนียงใต้สำเนียงมโนรารู้จักวัฒนธรรมของพี่น้องชาวใต้อยากจะบอกว่าคุณแม่เป็นที่น่ายกย่องแล้วก็เป็นคนที่รักษาวัฒนธรรมของภาคใต้ไว้เป็นอย่างดีเลยค่ะอันนี้ตั๊กแตนการันตีค่ะ
คุณแม่มโนราเพ็ญศรียอดระบำนะคะ หญิงได้ยินชื่อคุณแม่ตั้งแต่วันแรกแรกที่เริ่มเข้าวงการเลยนะคะ ชื่นชอบในความสามารถพอวันหนึ่งหญิงได้มาเป็นลูกศิษย์คนแรกของพี่เอกชัยศรีวิชัยเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว หญิงได้รู้จักกับแม่ได้รู้จักจริงๆ ได้สัมผัสกับแม่แล้วหญิงรู้เลยว่า แม่เป็นคนเก่งมาก นอกจากจะ ขับกลอนมโนราเพราะแล้วมีน้ำเสียงที่ไพเราะจับใจแล้ว เอ่อแม่ยังด้นกลอนสดได้ทุกงานไม่ว่าแม่จะไปงานไหน ซึ่งไม่ต้องมีข้อมูลล่วงหน้า แม่สามารถด้นมาเป็นกลอนให้ทุกคนได้ฟัง ซึ่งเป็นเรื่องเป็นราวได้ในในนาทีนั้นเลยอะค่ะ ซึ่งผมคิดว่าหายากมากที่จะอัจฉริยะขนาดนี้
โนรางวัลฉลามมาแล้วน้องสาวตามตำราให้พี่ซีโนราหน้าเวที
ที่หญิงประทับใจในแม่ในตัวแม่นะคะ ก็คือว่าแม่อยากจะถ่ายทอดวิชาแขนงมโนราให้กับลูกศิษย์ทุกๆคนที่ตรงเนี้ยสืบสานศิลปะวัฒนธรรมของคนใต้ ให้อยู่กับคนใต้ตลอดไปให้เป็นมรดกโลก เด็กๆรุ่นใหม่ที่สนใจเรื่องมโนรา แม่ก็ยังสามารถทำให้เด็กหันมาสนใจมโนราได้มากขึ้น จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะรู้แค่ว่าคุณแม่เพ็ญศรียอดระบำเป็นสุดยอดบรมครูในแขนงมโนราท่านหนึ่งที่ทุกคนยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติได้สบายเลยค่ะ
ถ้าเรื่องเรื่องโนราวันนี้ต้องยอมรับว่าภาคใต้เรามีโนราทั้งรุ่นเก่ารุ่นกลางและก็รุ่นใหม่มากมายเป็นที่ยอระบัมนี่ครูเช่าก็รู้ได้เลยครั้งแรกที่วัดพระธาตุครับและก็ดังเล่ยิบเรื่องนู้นเล่าเรื่องนี้ว่าเรื่องนั้นแล้วมันลงกลอนนะครับมันลงกลอนที่สำคัญนะครับงานบุญงานสำคัญของจังหวัดงานชวนรวมเป็นที่ยอระบัมนี่จะขั้นอาสามาตลอดเวลาต้องบอกว่า เป็นความโชคดีของคนใต้ที่ยังมีมรดกตกทอดความสามารถเพ็ญศรียอดระบำนี่ทำให้คนไทยคนใต้ได้ภาคภูมิใจนะครับเพ็ญศรียอดระบำจะเป็นนักเลงกลอนโนราที่จะนำพาศิลปะท้องถิ่นศิลปินพื้นบ้านให้ควบคู่กับคนใต้
รู้จักกับโนราเพ็ญศรียอดระบำมาประมาณ สามสิบ ปีนะครับ สมัยนั้นท่านยังสาวๆอยู่นะครับท่านก็เป็นคนที่วงการมโนราที่มีการยอมรับนำคณะทำการแสดงไปทั่วประเทศไทยนะครับ เป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับมีผลงานการแสดงมากมาย โดยเฉพาะการบันทึกการแสดงของท่าน ผมว่าน่าจะมากที่สุดของมโนราที่มีอยู่ในยุคปัจจุบันที่มีการบันทึกการทำการแสดงและออกเผยแพร่ต่อสาธารณชนมีทั้งคนไทยที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศนิยมชมชอบผลงานของท่านไปเปิดเผยแพร่ใช้ สอนเยาวชน ในโรงเรียนต่างๆ แล้วก็ยังนำผลงานของท่าน ไป ไปเป็นแม่ครูครับ คือเป็นแม่ครูในเรื่องของ การร้องบทกลอน